หน่อย
ผมมันจะโง่
แหม มาถึงนี่ได้เรื่องเลยนะ
เอาหน้าเนี่ย
มาถึงนี่ได้เรื่องเลยว่างั้นเถอะ
ครับอันนี้คือวัดหนองโพนะครับ
นี่มันอะ
โอ้โหดี
นี่ศาลามีดหมอหลวงพ่อ
ใบ
เดิมนะครับ ที่อยู่ที่วัดนี่แหละครับหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับท่านผู้ชม
เซียมซี ที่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 สองห้า
สองห้า
อำเภอตาคีนะครับเป็นเกจิสาย
ใบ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 ที่ยี่สิบห้า
ห้า
นะฮะถ้ามีดหมอนี่ท่านดังนะครับ
พออะไรไม่รู้เดี๋ยวนะ
เขาก็จะเดินโดยรอบนะครับเขาวนแล้วก็
แจ้งแถลงสาร
มา ลอดใต้นี้นะผู้ชมนะท่านผู้ชมไม่เคยมาลองมาสิครับ
โชคของท่านเปรียบดังสร้างสะพาน
สะเดาะเคราะห์ สะเดาะโศกนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่เราไม่ดี
คิดก่อการ สะดวก
นะครับอันนี้คือมีดหมอีนะฮะอันใหญ่เป็น
ทำข้ามทันท เวลานี้ยัง
หลวงพ่อเดิม เขาหลวงปู่เนี่ยท่านดังมีดหมออยู่แล้ว
นุ่ง ยุ่งลำบาก
นะครับเนี่ยหลวงปู่นะครับหลวงพ่อเดิม
แรกลงล่า
นะท่านผู้ชมนะ
ต้องเหนื่อย
ตรงนี้ก็คือเป็นมีดหมอที่ใหญ่ที่สุด
เมื่อยเต็มที่ พอทุกล่วง
นะใน
สำเร็จ
ของอำเภอนี้ก็ได้ว่าได้เพราะเป็นของ
เสร็จสิ้นดี
หลวงปู่นะครับ
สะพานนี้จะช่วยให้
หลวงปู่เดิมเนี่ยนะครับเป็นเกจิที่
หทัยสบาย ลาภของท่าน
เป็นสายที่เป็นหมอด้วยนะเป็นหมอที่รักษาเนี่ยมีดหมอจะเป็นอย่างนี้
นั้นหนอ จงรอก่อน ถ้าอยากกินก็ไปยโส
นะครับเป็นมีดหมอที่ แบบนี้ นะผู้ชมนะ
ไอ้ยโส
อันนี้ก็คือ
ไอ้ยโส
ศาลานะครับไอเสียงคุยนี่ก็คือเด็กวัดล่ะครับเขาก็สบายๆนะ
โอ้โห
ไม่ต้องร้อนใจ
ฮะ นี่คือมีดหมอนะเป็นไม้พยุงเลย
ยุ่งมุ่งจิตหมาย
นะครับปอกมีดนะท่านผู้ชมเห็นไหม
ถึงเวลาแล้วจะเห็น
เรียกว่าสวยงาม
ไม่เว้นวาย
นะครับอันนี้ก็คือเป็น
ยิ่งแก่กายยิ่งสำราญบานเปิดดวง
มีดที่อันศักดิ์สิทธิ์นะท่านผู้ชมนะ อันนี้เขาเสียงซีซีนะฮะที่เขา
เนื้อคู่นั้นท่านว่าเป็น
พูดนั่งเจรจาหรืออ่านเป็นกรเป็นนี่นะฮะเขาเสี่ยงเป็นชี
คน ไม้ อยู่ด้วยกันแล้วสบายจะหายห่วง
เสี่ยงซีก็เป็นการเสี่ยงซีที่เป็นให้ตัวเรานะครับรู้เรื่องราวนะครับก็อย่าไปเชื่อซะมาก
พร้อมทรัพย์สินชายหญิง สิ่งทั้งปวง
นะครับเชื่อตัวเรามั่นกว่าทำบุญ
อีกทะลวง
นะครับ แล้วเคาะ
ทุกโศกโรคภัยเอ่ย
ต่อดวงชะตาแล้วก็
เอออยากได้ลาภไหม
นะฮะนี่คือเป็นมีดหมอที่
อยากได้ลาภไปยโส
ที่ใหญ่นะครับเขาไว้เวียนเนาะเวียนแล้วก็โดยรอบนะผู้ชมจากนี่ไปนี่นะ เดี๋ยวผมจะพาพาน้ำเวียนอันนี้อยู่ที่วัดหนองโพนะผู้ชมนะอยู่วัดหนองโพที่
อะไร
ที่อยู่ตรงนี้
พระแล้ว
นะครับวัดหนองโพที่อยู่อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์
วันนี้วันพระไม่รู้เรื่องเลยไม่เคยรู้เรื่องปฏิโมกข์ปฏิแม่
นะครับ เนี่ย
ไม่รู้เลย
อันนี้รูปหลวงปู่นะครับ
เอาหน้าไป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 หน่อยเกี่ยวกับไปไปมา
ไปไหนนะ
ไปไปมา
เมื่อไหร่เมื่อกี้เนี่ยไอ้คนหวันก็มาชวนมึงนี่แน่
นี่ถ้าเป็นรอยเท้าปริศนา
มาไงพี่ดุลน่ะ
ต่างๆเนี่ยนะฮะได้เป็นอย่างนี้
อ๋อ
นี่หลวงปู่อะไรเนี่ยนะเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่า
เราทำพิธีวันนี้
ตา
อ๋อ
อยากได้มีแบกคือแบกไหมไปกลับกลับไปบ้าน
ท่านยิ้มแย้มแจ่มใสดีนั่นรูปถ่ายหลวงปู่เดิมสมัยก่อนนะท่านผู้ชม
อยากได้ปะ
อะไร
ช่วยแบกนะ
ชมชมกัน
มีด
เต็มๆนี่คือ
กลับกลับไปบ้าน จะเอาไปบ้าน
ศาลามีดหมอนะครับที่ทำไว้หลายปีแล้วล่ะนะครับ
ไม่ไหวอินเดีย อินเดียโอ้โห
นี่ นะครับ
ใครแบกไงใครแบกไง
เนี่ยหลวงปู่เดิม
เป็นไงผลผลไม่ไม่
นะครับ
ฮะ
นะหลวงพ่อท่านเป็นคนใจดีนะเนี่ยนะครับหลวงพ่อท่านเป็นเก่งในด้านของการรักษาโรคคุณไสยต่างๆ
ไม่มา ไม่ใช่แรงขนาดพอ